สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ วัดยานนาวา กรุงเทพมหานครนะคะ วัดยานนาวาพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาติดถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดคอกควาย เนื่องจากมีชาวทวายมาลงหลักปักฐานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และชาวทวายจะนำกระบือที่เลี้ยงไว้มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน หมู่บ้านบริเวณนั้นจึงได้ชื่อเรียกกันต่อมาว่า บ้านคอกควาย ปัจจุบันพระธรรมวรโมลี ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ในสมัยกรุงธนบุรีได้รับการยกฐานะวัดคอกควายขึ้นเป็นพระอารามหลวง เรียกชื่อใหม่ว่าวัดคอกกระบือ ต่อมารัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างอุโบสถใหม่ ครั้นถึงรัชกาลที่สามทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์และสร้างเรือสำเภาพระเจดีย์แทนพระสถูปทั่วไป เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นรูปแบบเรือสำเภา ซึ่งกำลังจะหมดไปจากเมืองไทย